มันบ่ดื้อเด้ เพียงแต่บ่ทันได้อาบน้ำที่มันติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว
ควายจักปีนี่
3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่ง อู้ ตัวใหญ่แฮง
อยากนอนน้ำที่นี่ มันบ่ได้นอนน้ำ
ขย้อนตัวใหญ่ๆ ถ่วมหัว ลูกคืออะไรนี่
ลูกเก้าเจริญ
เดี๋ยวลูกเก้าเจริญ
ครับ นิ่งๆ นิ่งๆ
ตัวใหญ่แฮง
มัน
3 ปีบ่
เออ 3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งครับ
มีแชมป์พร้อมเด้นี่ แชมป์อันดับ 3 อยู่ตะการปี 63
แชมป์นี่ ตัวนี้บ่
แม่น มันมีถ้วยแชมป์ตัวมันมี
โห มีได้ถ้วยแชมป์นะ ลำดับ 3 ประกวดอยู่ตะการเนาะ
เออ ปี 63
แต่ปี 63 ปีกาย
แม่น
หูแฮง
ขี่ได้แล้วขี่แทน
ผู้ข้อว่าแม่นหมู
ได้เสื่องสองสามสี่แม่เลยเด้มาอยู่ มันบ่มีรถ
ตัวนี้แฮงลูกเก้าเจริญ
เบิ่งดากมันก็
ไปประกวดได้
แม่น
ลำดับ 3 เนาะ ได้ถ้วย
ความสูง 151
ความสูง 151 ครับนี่ ควาย 3 ปีครึ่ง เปิดไว้จัก 260,000 ครับ โอ้ ตัวใหญ่อีหลี มาเบิ่งควายงาม
มันรอให้มันแล้งก่อน
มาเบิ่งควายงามกับผู้ลุง
มันมีอันนั้นแล้ว มันมีเงินแล้วล่ะ
ปล่อยลงไปเลยครับในน้ำ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เงิน 3-4 แสนเราลอยน้ำไว้นี่เลย
เมื่อวานมื้อนั้นมันติดล็อกของกันล้านหนึ่ง มันจะออกเป็นลูกตัวผู้ ก็เลยถอยให้เขา 80,000
ตัวแม่นี่ขายบ่นี่ครับ
ขายแล้วเนาะ
ขายว่าหลายปานใดนี่
เปิด 14
เปิด 14 โอ้ ทั้งถ่ายว่าแม่นหมูคือกัน
ลูกปังแปดริ้ว 4 เดือนแล้วนี่ ตรวจท้องรับประกันคุณภาพพร้อม มีใบรับรองให้พร้อม
ลูกปังแปดริ้ว ท้อง 4 เดือนครับ สูงเด้ครับ
สูง 133
สูง 133
งามแต่ว่าความสูง
ลูกปังแปดริ้ว ท้อง 4 เดือนเนาะครับ
ตรวจท้องผ่าน มีใบรับรองให้พร้อม
มีใบรับรองตรวจท้องผ่านแล้ว สูง 133 เปิดไว้แสนเท่าไหร่ก็ครับ
140,000
140,000 ครับนี่ คุยกันได้ครับ แล้วจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์
<laughs>
<laughs>
พวกฟาร์มผู้อันนั้น
เพิ่นบ่มีรถแก่ไปหา
เมื่อก่อนนี่มันสวนกันที่ละไปส่งควาย เขาก็มาเบิ่งตัวผู้ บ่มีแต่อยู่คุยกันก็เลยบ่ได้ขาย ข้าจะส่งควายแม่
ห้องก็นอนน้ำบ่อยากขึ้นบัดนี้
ลุกๆ มันนอนทันทีมันบ่อยากลุก ลุก ลุกเถอะลุก มา มา
ชื่อหยังนี่
เพชรสายงาม
ชื่อเพชรสายงามครับ 26 ครับ
มา มา โว้ย
260,000
มา มันนอนน้ำผู้อิ่มอยู่
<laughs> ห้องก็นอนน้ำบ่อยากขึ้น บ่อยากลุกเลย
เออ มันบ่ได้นอน
เอา
มา
เพิ่นเปิดไว้ 260,000 ครับ สูง 150 ต่อ 50 บวกครับ
มา มา ห่วย พอละ มันค่ำ พ่อใหญ่วาง ไปทางหน้าอยู่
ไป พ่อใหญ่ทอน
อยู่หลาน้ำ
พ่อใหญ่ทอน
นี่ยังมุดน้ำอยู่
มา ขึ้นมา
เห็นน้ำบ่อยากขึ้นเลย
กินหมดสี่หมัดเลย
อ้าว เห็นหญ้าขึ้นเรื่อยบาดนี้ พ่อพันธุ์
แต่ว่าผมใส่ไว้แต่เช้านี่
<laughs>
โอ้โห มันนี่ซื้ออยู่วาง 200,000 ได้ล้าน
ครับ กิน
ว่านก็เอามาได้
กินหญ้า
ใบสั่งมันมาหลายนี่ ห้าใบทั้งซ้อน 145 ขึ้นไป มีเท่าใดเอามาให้ผมหมด แล่นหาควายบ่ได้
ไปประกวดได้ลำดับ 3 ได้ถ้วยมาอยู่ตะการ
ตัวนี้ล่ะ มันมีใบประกวดมันอยู่ อู้ อันใดที่มันไปกันแล้วที่เขามายืนขายอยู่
ครับ
ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
โอ้ ข้อใหญ่
มื้อเช้าเขาขายกันตัวหนึ่งล้านหนึ่ง อยู่ที่บ้านฝาง ซ้ำเที่ยงนี่แหละพ่อใหญ่
ครับ นอนน้ำห้องก็มา หันหน้ามาเบิ่ง ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ครับผม สวัสดีครับ